ก่อนอื่นเลยค่ะ Impact ของปูหนีบอีปิค่ะ ที่ทุกคนเคยคิดไว้ว่ามันต้องถึงร้อยล้านแน่ๆ มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ตอนที่ถึง ห้าสิบ ล้านวิวอะ ไอเราก็คิดว่าแบบมันว้าวแล้วนะ แต่ที่ไหนได้นะคะ ล่าสุดแม่เขาฟาดไป แปดสิบ ล้านวิวแล้วจ้ะ ตอนนี้แอดบอกเลยนะคะว่า Lisa Crab Dance เนี่ยคือไวรัลของแท้จริงๆ แล้วก็มันผ่านมาหลายเดือนแล้วด้วยนะคะ เกือบปีแล้ว ยอดวิวก็ยังพุ่งต่อเนื่องอยู่เลย ต้องบอกเลยว่ายอดวิวดีนะคะ ดีมาก ดีกว่า เอ็ม วี ของศิลปิน K-pop บางวงอีกนะคะอ่ะทีนี้มีเรื่องน่ายินดีนิดนึงนะคะ จากทางฝากฝั่งเวยปอของจีนนะ เมื่อน้องลิซ่าของพวกเราได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลศิลปินชั้นนำแห่งปี สองพันยี่สิบ ของเวยปอ Starlight Award ก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่มี account ในเวยปอไปโหวตให้น้องกันได้ โดยเดี๋ยวแอดมินนะคะจะแปะลิงก์ก็ไปโหวตให้น้องไว้เนี่ยด้านล่างคลิปนี้นะ พอเวลาเราเข้าไปแล้วนะคะ ให้หารูปน้องลิซ่าค่ะ วันหนึ่งเนี่ยจะโหวตได้วันละสิบโหวต นั่นหมายความว่าเราจะสามารถกดโหวตได้สิบครั้งต่อวัน กดปุ่มโหวตนะคะ มันจะขึ้นข้อความแบบนี้ ทีนี้พอเวลากดเสร็จเราก็กดต่อเนื่องไปเลยสิบครั้ง ลองนับดูเล่นๆก็ได้นะคะ แต่พอครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะขึ้นข้อความจีนยาวๆแบบนี้ นั่นหมายความว่าวันนี้คุณใช้สิทธิ์โหวตครบแล้ว เราก็ต้องกลับมาโหวตใหม่อีกทีพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งแอดมินลองแล้วนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ กดโหวตรัวๆได้นะคะ สิบ ครั้ง สามารถโหวตได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับของน้องลิซ่า ใครมีเวยป๋อไปช่วยกันโหวตให้น้องขึ้นที่หนึ่งของศิลปินชั้นนำแห่งปี สองพันยี่สิบ กันเยอะๆนะคะอะยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอนำข้อมูลมาบอกไว้เพียงเท่านี้ค่ะ